สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ อี พี หก นะคะ ก็ทุกคนดู อี พี ห้า แล้วรู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกว่าการกลับจีนมามันวุ่นวายไหม อืมอุ้มก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะวุ่นวายนะ แต่ว่ามันก็คุ้มค่าที่จะกลับมาได้กลับมาอยู่ในบรรยากาศเดิมๆ ถึงการใช้ชีวิตมันจะเปลี่ยนไป มันไม่อิสระแบบเดิม แต่ก็เพื่อการอยู่ร่วมกันนะเนาะ แล้วก็เราก็ต้องน้อมรับนโยบายที่เขาคิดขึ้นมาเนาะ ก็โอเค อุ้มก็จะมารายงานทุกคนว่า วันนี้อุ้มจะได้ออกจากหมิงจูไห่วานต้าจิ๋วกวนแล้วนั่นแหละ anyways ก็เมื่อคืนโค้ดเป็นสีเหลืองก็คือดีใจมากจะได้ออกละ วันนี้ตอนเช้าโค้ดกลายเป็นสีแดงอีกแล้ว แต่ว่าเพื่อนก็โทรไปถามให้เขาก็บอกว่า เออ เดี๋ยวผลโควิดตอนเช้านี้ออกอ่ะ มันก็จะกลับมาเป็นสีเหลือง แล้วก็โอเคโล่งใจไป เพราะว่าตอนที่เช็คโค้ดเมื่อกี้ก็คือแบบตกใจกันมาก โค้ดเป็นสีแดงสะบัดแล้ว <laughs> เอ่อ ก็คือเดี๋ยววันนี้เนี่ย อุ้มก็ติดต่อกับทางโรงแรมไปแล้วว่า เออ เดี๋ยววันนี้ฉันขอออกเร็วหน่อยได้ไหม เพราะว่าวันแรกที่เรามาถึงอะค่ะ เขาติดต่ออุ้มมาว่า เธอจะออกวันไหนดี สิบห้า หรือ สิบหก นี่บอก เออขอเป็นไวที่สุดแล้วกัน สิบห้า อ่า เขาบอกว่าไวที่สุดก็คือ ห้าโมง ห้าโมงแบบทุกอย่างต้องคืนห้องเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย นี่บอก อ่ะ โอเคได้ค่ะ วันนี้ก็เลยโทรไปใหม่ว่า เออ ฉันขอไวกว่านั้นได้ไหม วันนั้นเธอบอกฉัน สิบห้า วันนี้ฉันขอแบบสักบ่ายโมง บ่ายเออบ่ายใด เขาบอกว่าแบบนั้นมันก็จะไวไปผลโควิดอาจจะยังไม่ออก งั้นขอเป็นสัก สามสี่โมงเย็นอะไรแบบนี้ดีกว่า นี่บอก โอเค สามสี่โมงเย็นเราก็จะได้ออกจากที่นี่นะคะ เย้ แล้วก็ติดต่อรถมอเรียบร้อย สถานที่กักตัวต่อไปของอุ้มก็คือถงอานนะคะ ไปบวกสี่ที่นั่น ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะว่าการไปกักตัวที่ถงอานเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง สี่วันของอุ้มจะทรหดเหมือนตอนที่อยู่ที่นี่ไหม คลิปห้าอุ้มบอกใช่ป่ะว่าอุ้มพออยู่ได้แต่จริงๆแล้วอะเขาว่าที่เนี่ยมันทำให้อุ้มรู้สึกแบบแย่ลงมาอีกด้วยความที่ว่าอย่างแรกเลยนะโรงแรมโรงแรมเก่าไม่เป็นไรโอเคฉันอยู่ได้มันเป็นโรงแรมที่พวกเคยฉันมากักตัวก็คงแบบจะไม่ได้แบบดีมากอะไรมากแต่ฉันโอเคฉันอยู่ได้สองอาหารทำให้ฉันท้องเสียนี่ก็โหท้องเสียอะถ้าฉันท้องเสียจนแบบขิดทำไงอะเออมันไม่ได้ขิดเพราะโควิดขิดเพราะท้องเสียมันปวดท้องมันท้องเสียท้องเอยท้องใดแล้วอย่างที่สามที่อุ้มไม่ประทับใจก็คือเรื่องราคาคือที่ที่อุ้มไปอยู่มาค่ะที่แรกอะห้าวันแรกอะคือเขารวมอาหารอะไรเรียบร้อยละที่เนี่ยวันละสี่ร้อยหยวนรวมแค่อาหารเช้าแล้วอาหารเช้าก็คือแบบอย่างที่เคยทุกคนอาจจะเคยเห็นใน อี พี ห้าก็เป็นก็อาหารเช้าคนจีนอะแต่คืออุ้มกินไม่ได้อะคือกินได้โยเกิร์ตนั่นแหละพอโยเกิร์ตแล้วกินข้าวอาหารเย็นของคืนแรกที่เขาให้มาก็คือผสมกันท้องเสียเลยจ้ะเราก็แบบเป็น feel หมั่นโถที่แบบมีแต่แป้งอะแล้วคือน้ำยี่ห้อเนี้ยอุ้มก็ดื่มไม่ได้ค่ะมันมีสารเคมีซึ่งไม่รู้ว่าสารเคมีมาจากอะไรแต่คือกลิ่นมีแต่สารเคมีคือปกติอุ้มจะเป็นคนที่ดื่มน้ำเยอะมากคือ วันหนึ่งอะต้องได้ละสองสามขวดแต่นี่คือแบบน้ำเปล่าสองขวดสามวันสี่วันสามคืนอุ้มดื่มไม่หมดอะคือมันจะเป็นไปได้ยังไง แต่มันเป็นไปแล้วอุ้มก็เลยแบบดื่มชานมดื่มเป๊ปซี่ก็คือทำเป็นแบบการขับถ่ายของอุ้มแย่ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแบบ ด้วยความที่เราแบบอาจจะมีโรคประจำตัวก็คือแบบจะเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบง่ายไม่ใช่โรคประจำตัวหรอกมันจะเป็นแบบ แบบเป็นง่ายกว่าคนอื่นอะไรเงี้ยค่ะแล้วแบบการดื่มน้ำน้อยหรือการอั้นปัสสาวะอะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้แบบว่าเออมันอักเสบมากขึ้นแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เป็นอะไรคิดว่าถ้าไปทงอันอะอาจจะต้องแบบเออว่ายว่ายน้ำเข้ามาเองอะไรเงี้ยถ้าน้ำยังเป็นยี่ห้อนี้อยู่อะไรเงี้ยค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ราคาที่อุ้มบอกไปใช่ป่ะคะ คือละสี่ร้อยหยวนค่าอาหารเช้าอย่างเดียวตอนกลางวันกับตอนเย็นคือมื้อละสี่สิบหยวนถ้าเธอจะเอาฉันจะหักเงินจากประกันเพราะว่าอุ้มมาจ่ายไปสองพันหยวนทั้งๆที่ราคาจริงๆแล้วมันคือพันสองเพราะมันสามคืนนึกออกปะแต่แปดร้อยก็คือค่าประกัน ค่าประกันในที่นี้ก็คือ ถ้าเธอทำอะไรเสียหายฉันจะหักเงินตรงนั้นแล้วมันก็เป็นในเรื่องที่ว่าเขาจะไปหักมื้ออาหารตรงนั้นอีกก็คือตอนกลางวันกับตอนเย็นถ้าเรารับอาหารเขาก็จะไปหักเงินตรงนั้นแทน นึกออกใช่ป่ะเงินประกันเวลาจากโรงแรมเขาจะคืนตอนเราเช็คเอาท์ก็ตอนนี้ยังไม่มีอะไรมากเดี๋ยวรอ ลงไปเช็คเอาท์ตอน บ่ายสามตอนนี้เที่ยงอุ้มแต่งตัวเสร็จตั้งแต่สิบโมง อยากออกจริงๆอุ้มอยู่ที่นี่แล้วนอนไม่ค่อยหลับอ่ะแบบเป็น feel นอนไม่หลับ หลับลึกๆมากที่สุดคือเจ็ดชั่วโมงก็คือทานยาแก้แพ้เพื่อให้หลับ แล้วก็ ถ้าไม่ทานยาแก้แพ้คือแบบนอนไม่หลับกลางวันพยายามนอนก็นอนไม่หลับ เอาไว้เดี๋ยวเราออกจากที่นี่แล้วเดี๋ยวเรา เล่าให้ฟังแบบเจาะลึกอินไซต์แล้วกัน ไว้เจอกันค่ะ
ฉันจะบอกว่าฉันบอกว่า บอกเนี่ยนี่มาปีฝัน死了จะพูดอย่างเงี้ยมึงเงียบเลยน้ำยืนเลย
น้ำไหลเองเลยเหรอ
เธอฉันอยากให้เห็นนะเหมือนคนอาบน้ำเลยอ่ะแบบในห้องน้ำมันอะมันฉันฉันคุยโทรศัพท์อยู่แล้วฉันอารมณ์มันจะดีใช่ไหมอารมณ์ฉันมูดมัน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 ดาวเลยใช่ไหมฉันก็แบบรำคาญจะด่าไปคำหนึ่งน้ำคือหยุดเลย
น้ำหยุดแบบไม่มีอะไรกั้น
มันไม่ได้ใช้งานมานานแล้วเว้ย ตั้งแต่สมัยฉันอยู่ปีสองพันสิบเก้าเธอมันไม่เคยมีคนพัก
ใจเย็นใจ
喂，你好。喂。
ถอดแมสก่อนก็ได้หายใจไม่ออก โอ้ยกดกดกิ่งกดกิ่ง
喂，你好，帮个忙，我们在我们卡在地呃
电
电电梯。
ลิฟต์ลิฟต์ไม่ขึ้นชั้นเลย
电梯卡住了，在七楼。
快点！
快点！
ใจเย็นใจเย็น
七楼，七楼。好。
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันต้องนั่งปะ
ใจเย็นใจเย็นหายใจออกก็ถอดแมสสิ หายใจไม่ออกก็หายใจไม่เลย ออกออกออกเลยออก
โ
มึงเปิดแฟลช
มึงชั้นนี้นี่ชั้นไหน
ไม่ขึ้นลิฟต์แล้ว
ชั้นสี่ไหมอันนี้
มึงมันมืดเกินอ่ะ
มัน
มือลงไปด้านล่างไหมมันเมื่อกี้เราเราลงเราต้องลงไปเว้ย
นี่มันชั้นลบสอง
อ๋อต้องขึ้นไปด้านบนต้องขึ้นไปด้านบน
ไปชั้นสี่ก่อนไปหาเบิร์ดก่อน ไม่รู้เปิดแฟลชได้ไหม
เอามีมี
เฮียมาก
มันออกไม่ได้ป่ะมันล็อก
ลงล่างเหรอ
มึงใจกูอ่ะ
ขอ
ขนาดชั้นนี้ยังล็อกอ่ะชั้นนั้นก็น่าจะล็อก
เคาะดูดิเคาะดูดิ
จะชั้น
มึงโทรหาเบิร์ดให้แบบ
ประตูเปิดไม่ได้
ช่วยเปิดประตูหนีไปหน่อย
หยุดร้องได้ไหมอะลิฟต์บอก
ครับรอคอย ไปชั้นสี่ก่อนนะ
อืมใจเย็นมามามา ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
จับไอ้ป๊อกไว้
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะมันจะดังนิดนึง
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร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 
เนี่ยเนี่ยโอเคแล้ว
สี่แล้วลูกสี่แล้วสี่แล้ว
สี่แล้วไปไป ค่อยๆเดินออกค่อยๆเดินออก
ค่อยๆไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวไปค่อยๆออกค่อยๆไป
วิ่งหนึ่ง
ค่อยๆออกค่อยๆออก
ค่อยๆออกค่อยๆ
สอง
ไป
ไปส้มไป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  จับจับคนคือ ไม่รู้จะพูดว่าอะไรก็คืออุ้มอ่ะเอ่อเพื่อนอ่ะก็คือแบบเขากวนเจียโทรมาบอกเพื่อนว่าโอเคเดี๋ยวเธอไปชั้นสี่นะเปิดประตูห้องทิ้งไว้แล้วก็ไปเอาเงินคืนกันโอเคนี่ก็ไปเอาเงินคืนมาปุ๊บทีนี้ต้องกลับชั้นสิบเรามาจากชั้นสี่เราก็เข้าลิฟต์ตัวกลางเราจะเข้าชั้นสิบจะขึ้นชั้นสิบคือชั้นที่เราอยู่ ลิฟต์ขึ้นไปถึง จะถึงชั้นสิบละล่วงลงมาชั้นเจ็ดแล้วก็ล่วงลงไปสู่ที่ชั้นลบหนึ่งทุกคนคือพวกเราสติแตกกันมากถ้าทุกคนเห็นอะไรคือทุกคนแบบ panic panic กันหมดอะแล้วแบบ คืออุ้มอะก็คือแบบตกใจอะก็คือรอบแรกคือตอนแรกยังไม่ได้อัดคลิปใช่ปะอุ้มก็แบบกรี๊ดแล้วทีนี้คิดได้ว่าเฮ้ยเรื่องแบบเนี้ย เรื่องแบบเนี้ยจะคอขาดบาดตายก็จริงแต่ว่า ก็จริงอะแต่มือถืออยู่ในมือไงก็เลยเออถ่ายแล้วก็คืออีกเรื่องนึงก็คือที่ถ่ายไว้อะเพราะมันสามารถเอาไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่ได้ว่าเออลิฟต์เธอมีปัญหานะ พวกฉันเข้าไปอะอะไรอย่างเงี้ยอืม แล้วก็คือล่วงล่วงลงมาถึงชั้นลบหนึ่ง ก็คือไม่มีใครคิดเลยว่ามันจะร่วงลงมาถึงชั้นลบหนึ่งเพราะว่าตอนที่มาก็คือใช้ลิฟต์ตัวกลาง แล้วมันก็คือร่วงแล้วเราก็พยายามหาทางออกประตูหนีไฟล็อกทั้งหมดคือเข้าใจว่าโควิดแต่ประตูหนีไฟอะล็อกทำไม ประตูหนีไฟก็คือล็อกทั้งหมดเดี๋ยวอุ้มจะขึ้นรูปให้ว่าล็อกประมาณไหน
อันนั้นประตูจะล็อกไว้แบบนี้แล้วคิดดูทุกคนถ้าไฟไหม้อ่ะขิดกันหมดลิฟต์ตัวนี้ก็ใช้ได้แค่ถึงหนึ่งถึงสี่ อันนี้คือก็คือตกตกตลอดเลย อันเนี้ยก็คือใช้ได้จับมัน
ตะโกนแล้วก็แบบไม่มีใคร แล้วลิฟต์อ่ะก็คือมาไม่ถึงชั้นลบหนึ่งสักที ลิฟต์ตัวซ้ายคือใช้ได้แค่อ่าชั้นหนึ่งถึงชั้นสี่แค่นั้น คือลิฟต์ขึ้น ลิฟต์ตัวกลางคือไปได้หมดทุกชั้น ลิฟต์ตัวลิฟต์ตัวขวาคือไปได้แค่ทุกชั้นยกเว้นชั้นติดลบ แต่ตอนนั้นอุ้มติดอยู่ที่ชั้นติดลบ แล้วจะทำยังไงก็เลยโทรหาเบิร์ดอุ้มก็แบบโทรบอกตั้งแต่ในแล้วเออโทรหาเบิร์ดพอเบิร์ดอยู่ยืนอยู่ชั้นสี่มีเจ้าหน้าที่แน่ๆอยู่ตรง reception เพราะว่าเบิร์ดอะรอโดมอยู่โดมอะไม่ได้มารับเงินคืนพร้อมเราโดมอะ ท้องเสีย อะไรเงี้ยเบิร์ดก็เลยโอเคเดี๋ยวเบิร์ดตัดสินใจรอข้างนอก เบิร์ดก็ไม่ได้เบิร์ดไม่ได้ขึ้นมากับอุ้มในรอบแรกอืมก็เลยบอกเอ้ยทุกคนติดต่อเบิร์ดหันไปแบบบอกจะบอกข้างหลังว่าเออติดต่อเบิร์ดให้หน่อยอะไรเงี้ย แล้วก็คือลนแหละทุกคนตอนนั้นจังหวะนั้นคือลนหมดเลยเว้ยเราแบบ สติแตกอะเข้าใจเลยอะว่าคนที่จะรอดคือคนที่มีสติเท่านั้นอะซึ่งอาจจะไม่รอดก็ได้เพราะสติแตกเหมือนกัน แล้วก็เป็น feel ว่าโอเคเบิร์ดก็ติดต่อกวนเจียให้เขาก็บอกว่าเออให้แบบใช้ลิฟท์ที่เข้าชวงหูก็คือลิฟท์ที่ติดหน้าต่างแต่ลิฟท์ที่ติดหน้าต่างลงมาไม่ถึงชั้นติดลบ ก็แบบ แล้วก็มาถึงลิฟต์ตัวกลางใช่ป่ะโอเคลิฟต์ตัวกลางมาแล้วแต่พวกเราก็คือแบบไม่กล้าขึ้นยังไงพวกเราก็แบบเออพอสุดท้ายก็เลยแบบเออเราลองแบ่งกันไหมเมื่อกี้มันอาจจะคนเยอะไปเรามาประมาณแปดเก้าคนนะ แต่คือลิฟต์มันใหญ่อะตอนนั้นอุ้มมาตั้งหลายคนมันก็มาได้อะนึกออกปะ โอเค ก็ไปกัน เข้าไปสี่คนแรกเราก็ค่อยๆดูเลขลิฟต์พอขึ้นไปถึงเกือบชั้นสี่มันดังปึกดังมากดังจนแบบคนที่เราเรายืนอยู่ชั้นติดลบเราตกใจว่าแบบเออเป็นไงบ้างวะแล้วสุดท้ายลิฟต์ก็จอดที่ชั้นสี่เพื่อนก็ออกไป ออกไปแล้วก็ไปเปลี่ยนเป็น ชั้นสิบ ออกไปเปลี่ยนเป็นชั้นสิบในลิฟต์ตัวขวา เราก็โอเคถึงตาเราแล้วเราก็ออกไปมั่งเราก็เข้าลิฟต์ไปลิฟต์ตัวกลางตัวที่เราตกนั่นแหละเราก็เข้าไปเว้ย แล้ว ก็เข้าไปถึงแค่ชั้นสี่ไปชั้นเป็นชั้น reception เราก็เข้าไปเราก็แบบเราก็ไปบอกเขาว่าเฮ้ยลิฟต์เธอมีปัญหานะพวกเราติดอยู่จากชั้นสิบแล้วก็ร่วงมาชั้นเจ็ดแล้วก็ลงไปชั้นติดลบเขาก็บอกหน้าตาเฉยว่าแล้วทำไมไม่ใช่ลิฟต์ตัวขวาลิฟต์ตัวที่ติดหน้าต่างทำไมไม่ใช่ลิฟต์ตัวนั้นนี่ก็บอกอ้าวก็ไม่ได้แปะป้ายไว้นี่ว่ามันเสียหรือว่าอะไรเพราะฉะนั้นมันก็เป็นอะไรที่เราใช้ได้อยู่แล้วปะเขาบอกงั้นเธอไปใช้ลิฟต์ตัวขวาที่มันติดหน้าต่างอะ แล้วตอนนี้เอากระเป๋าลงอะกระเป๋าก็หนักคนก็หนักจะทำยังไงจริงปะ นั่นแหละทุกคนมันเป็นอะไรที่แบบเราเลือกไม่ได้เลยว่าโรงแรมที่เราจะไปอยู่มันเป็นยังไง ที่นี่คือเก่ามากเป็นโรงแรมที่แบบไม่ได้ใช้มานานแล้วประสบการณ์ทุกอย่างคือหลอน หลอนมากจริงๆ มันมืดไปหมดอะนี่ขนาดแบบกลางวันแสกๆนะเว้ยคือเรื่องลิฟต์ตกอะไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องแบบ อยู่แล้วแต่ว่ามันเป็นเรื่องความเก่า เรื่อง มันก็มีคือมันมี คือคนอื่นอะเจอแต่อุ้มอะไม่อยากเจอคือแต่คือมันก็รู้สึกแหละว่าแบบ มัน มันเป็นบรรยากาศที่มันไม่ได้น่าอยู่อะนึกออกปะ นั่นแหละอืม ก็เดี๋ยวไว้รอดูคลิปต่อไปแล้วกันนะคะว่าจะยังไงบ้างที่กักตัวที่สามจะเป็นไงบ้างก็อันนี้ก็รอประมาณบ่ายสามรอเจี้ยงคังมามานะคะเราก็จะ หนีไกลจากที่นี่กันสักที นี้ก็กำลังช่วยเพื่อนเข็นกระเป๋ามาที่หน้าลิฟต์นะคะ ก็ยังไม่บ่ายสามหรอกแต่ว่า กลัวกันมากออกดีกว่า อยู่ที่ไหนก็ได้ก็ดีกว่าอยู่ที่นี่อะ
ค่ะ
ไปเลยมึง
นี่คือ
ไอตัวนี้มันไม่เป็นไรหรอก
การอวยพรทุกย่างก้าวนะคะ ตลอดระยะเวลาที่อยู่ที่นี่
เราจะออกไปรอข้างนอกนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเขียนของออกไปเลย กระเป๋าใครก็ได้ เสียว
一国际机场。 Hello，这个我们ก็กำลังจะไปที่ถงอานกักแล้วกักซ้ำกักอีก ทุกคนไม่ไหวหน่อย 啊，现在估计这边头上不让我报警啊。โอเค 啊，那一个讲就没头上。老板。头上头上。
I don't know flight because it's the end of November, but from Tong'an Guanxi, uh, Tong'an Guanxin, International Airport for you, twenty, uh, twenty minutes thank you，各位旅客请注意，欢迎乘坐华航，欢迎乘坐华航航空公司飞往同安关区的旅客请注意。นิดนึงนะคะเพราะจ่ายเงินเยอะจนโรงแรมโกงมันก็เยอะผีก็หลอกเยอะนะคะลิฟต์ก็ตก อันนี้ทางขวามือของเรานะคะเป็นเป็นทะเลสาบเออเซี่ยเหมินนะคะแล้วก็ แล้วก็ทางขวามือนั้นเขาเรียกว่าเออชิ่งหลิงเฉียวนะคะ ตรงนั้นก็คือจะเป็นเกาะเลยนะคะ แล้วก็ด้านซ้ายมือของเราเขาเรียกว่าหยวนโป๋เย่นะคะ ตรงนี้จะมีหยวนโป๋เย่เออที่เสีย站ตรงนี้นะคะ ก็เป็นสถานีสวยๆที่มาตรงนั้นเลย
อุ๊ยสวยมาก
นะคะแล้วกันเลยก็ ให้ทุกคนสุขสราสบายใจกับการกักตัววันที่เก้าวันที่สิบเอ็ดและตลอดไปนะคะ เอาคู่เข็ม
อุ้ยเห็นตึกมอไหมคะทุกคน ตอนนั้นจะเป็นตึก A นะคะ
มึงตรงนี้ไหมอะทิ้งที่เรานั่งรถผิดแล้วเราต้องมาเปลี่ยนรถตรงนี้อะ
ทางเข้าแบบโคตรน่ากลัวพี่สาว เฮ้ย แล้วไฟไหม้ถึงไหมเนี่ย มึง มาอย่างดีใจเสียงสุดท้ายสิ้นหวังมาก Destination ถงอันชี ฮัลโหล บ๊ายบายกูด้วย เออเออหุ้ยแต่ห้องมันก็น่ารักกุกกิกกุกเอยกุกใจ แต่เตียง
ตอนนี้เราถึงถงอันแล้วนะคะ
ดีกว่าโรงแรมนั้นเยอะเลย จริงเหรอ
อ่ะกรุณาพนมมือและท่องมนต์พร้อมกันก่อนเข้านะคะ
พระอวยพรอย่างหนัก
พระอวยพรอย่างหนักค่ะ
ไม่ฉีดเท้าด้วย
ที่บ้านนี่คือถ้ามึงขยับ
รีวิวที่ถงอันชื่อนะคะ อันนี้จะเป็นชิวๆโต๊ะทานข้าวเข้ามาก็เจอโต๊ะทานข้าวทีวี แล้วก็อันนี้เป็นระเบียงนะคะ ก็เปิดไม่ได้เหมือนเดิมแต่น่าจะตากผ้าได้เนาะมีพัดลมแอร์ <laughs> ต่อมาห้องนอนค่ะ ห้องนอนก็จะเป็น feel เตียงแบบไม้ผืนฟูกผืนจบๆแล้วก็ ผ้าปูที่นอนผ้าห่มให้แล้วก็ของใช้ส่วนตัวเอ่ยใดหมอนเหมือนนะคะ มีระเบียงด้วย แล้วก็อันนี้เป็นห้องครัวนะคะ ดูใหม่แบบดูใหม่มากๆเลย ไม่ใหม่ละ อืมแต่ฝุ่นเยอะนะทุกคนเหยียบไปก็คือแบบฝุ่น เนี่ย ก็เป็น feel feel นี้
ใช่แล้วตอนนี้ก็มาอยู่ที่ห้องนอนนะครับ มาดูกันว่าถงอันให้อะไรเราบ้าง
กระตุ้นนอนหนึ่ง นึกออกไหมคะรองเท้าแตะอีกหนึ่ง ไม้แขวนเสื้ออีกหนึ่งชุดน่าจะประมาณโหลหนึ่งป่ะสาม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 หกสามสามเก้าสิบอันแค่นี้เลย ทิชชู่แบบม้วนอัดแน่นงงมาก อันนี้คือ feel น้ำยาล้างผักผลไม้อืมอ๋อ อ๋อน้ำยาล้างมือ แก้วน้ำแป๊บผ้าถูพื้น แก้วน้ำอีกใบ แปรงสีฟัน สบู่ หวีไม้จิ้มฟันแค่เป็นฟันห่างแล้วก็ยาสีฟันหลอดใหญ่มากใช้มาก่อนปะเนี่ย แล้วก็ตะกร้า อุ๊ยเข้ากับชุดเลย ถ่ายรูปหน้าปกเอาดีปะ น่าจะเท่นะ ใกล้ใกล้ใกล้ กดกิ่งมาให้น้ำสองขวด พออยู่เพราะว่าจะบอกให้ว่าอุ้มอ่ะไม่ได้กินน้ำเลยเว้ยตอนที่อยู่โรงแรมที่สองเพราะน้ำโรงแรมที่สองคือเป็น feel สารเคมีสารเคมีให้นะครับเป็น feel แมสแอลกอฮอล์ที่วัดไข้มาม่านมแล้วก็อะไรกระป๋องกระป๋องไม่รู้
ก็เมื่อกี้คนดูแลเรานะคะเขาก็จะให้กระดาษมาหนึ่งใบแล้วก็สแกน WeChat ปึ๊บอันนี้เป็นคนที่ดูแลอุ้มนะคะ ทีนี้ก็ให้กรอกตรงนี้ปึ๊บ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 กรอกเสร็จแล้วก็เอาพาสปอร์ตวางตรง คิว อาร์ code เนี่ยแล้วก็เซ็นชื่อปึ๊บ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 ถ่ายรูปให้ คิว อาร์ code ตรงนี้อย่าสแกนมานะคะถ้าไม่ได้กักที่ถงอานเดี๋ยวเคอร์ฝูจะงง ก็เดี๋ยวอุ้มขอไปกรอกอะไรให้เรียบร้อยก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวมาดู time-lapse การเปลี่ยนผ้าปูที่นอนกัน
แล้วก็นั่งแบบนั่งเหม่อมองไปเรื่อยประมาณสิบนาทีแล้ว มันเหนื่อยอ่ะมันมีแบบอะไรให้ทำตลอดเวลาอะไรเงี้ย เมื่อกี้เพิ่งนั่งเกาะแล้วก็ นู่นนี่นั่นเสร็จ เดี๋ยวมาถ่ายอาหารให้ดูดีกว่าที่นี่สั่งไว้ไม่ไม่ได้ด้วย ความพีคในพีคกูเบื่อการเป็นตัวเองมากนะเอาจริงๆห้องอาบน้ำ แต่ เปิดกระจกได้สุดและนี่คือทางเดิน อาบน้ำแบบแสว พี่สาวแล้วคือกระจกที่อื่นเวลาตากผ้าไม่ให้เปิด แต่พอมันเป็นแบบนี้ให้เปิดอ้ายมือติด บอกเลยว่าถ้าใครเดินผ่านมาแล้วอยากจะมาแอบดูนะฉันจะกลับเข้ามาอ่านด้วยเลยค่ะ อย่างนะคะจะทำจริงนะคะ
ตอนนี้อุ้มอยู่ที่ถงอานนะคะ ก็อันนี้เป็นอาหารมื้อแรกนะคะ ก็จะเป็นอันนี้ไม่รู้หมูหรือเนื้อนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ออกแนวมันๆ แล้วก็เน้นเนื้อมากๆ มีผักแค่เท่านี้ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นอาหารเช้าวันที่สองนะครับ อาจจะนับวันนี้วันแรกก็ได้นะ <laughs> อันนี้จะเป็น feel ซุปถั่วลิสงนะคะ ก็ซาลาเปาไข่ต้มบะจ่างที่มีแต่ข้าวแล้วก็แพนเค้ก
แตกดูแล้วมีไส้ไก่กับเห็ดอร่อยมากอันนี้อร่อยมาก
เหนื่อยละเดินกลับมาดูเอ๊ะอะไรวะ ไปไหนหมดอะไปไหนหมดแล้ววะ อะไรเนี่ยโอ้โหเปียกหมดเลยอะ ตายตายตายละฉันจะกินยังไงวะสิบสาม อ๋อน้ำอยู่ในผ้าคีริ้ว ปวดปวดน้ำลง อาหารเที่ยงของเราที่กินตอนประมาณบ่ายสามนะคะบ่ายสามเป๊ะเลยนะพี่ ก็จะมี feel หมูสามชั้นผัดพริกหยวกแฮมข้าวโพดนะคะแฮมผัดข้าวโพดแล้วก็ อะไรนะหางหมูเหรอหรืออะไรอะชอบให้กินอะไรแปลกๆนะแต่ไม่กินแน่เนี่ยแล้วก็เป็น feel แบบมะละกอทอดกับกุ้งตัวเล็กน่าจะเป็นมะละกอไม่ก็ไข่ แล้วก็ไข่ยัดไส้บวกกับพวกผักอะไรอย่างนี้เดี๋ยวหันให้ดู โอ้ไข่หัวหมูเหรอโอ้โหทำน่ากินมากที่นี่แต่ว่าเลี่ยนต้องเบิกตัวน้ำพริกค่ะ